เริ่ม กระโดดไปทางขวาสองช่อง ครั้งละสองช่อง ข้างหน้าสองช่อง ซ้ายสองช่อง ข้างหลังสองช่อง โอเค กระโดดกระต่ายขาเดียว ไปข้างหน้าทีละช่องนะ
หาเสียหนึ่ง
สามช่อง ขวาสามช่อง
หาขวาสามช่องไปเทียละหนึ่งช่องเลย
ใช่ ไปทีละช่อง หนึ่ง สอง สาม โอเค ยืนหยุดก่อน แล้วกระต่ายขาเดียว ไปทางซ้าย สี่ช่อง
หนึ่ง
อ่า
สอง
อ่า
สาม
อ่า
สี่
<laughs>
หมวกไม่ค่อยติดเลย
เอลียารอดประยูน
ได้นะ
โอเค เรื่องอะไรลูก
กุ้งกิ่งไปทะเล
เอออ่ะว่ามา
กุ้งกิ่งจะไปทะเล แต่กุ้งกิ่งจะต้องไปปลุกพ่อแม่
อืม
พอพ่อแม่ตื่นเสร็จแล้วก็เตรียมไปทะเลเลย
อืม
ของเยอะ ไปถึงทะเลแล้ว
อืม
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเล่นน้ำเลย
อืม
กินข้าว กินขนม เล่นว่าว สร้างปราสาท ปูเสฉวน ช่วยพ่อแม่เก็บขยะ กลับบ้านแค่นี้
อืม แต่มาดูสิ ทำไมไปเที่ยวแล้วจะต้องช่วยพ่อแม่เก็บขยะด้วยล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวทะเลเราจะไม่สะอาด
แล้วถ้าทะเลไม่สะอาดจะเกิดอะไรขึ้น
ภาวะโลกร้อนเหรอ
แล้วไงอีกอะลูก แล้วเราไปเล่นได้ไหมล่ะ
ไม่
ของมะไม่ต้อง เอาไป แขวนที่ราวให้เรียบร้อย
เมื่อกี้ยังเห็นชุดเดนนี่อยู่อีกตัวหนึ่งนะ
อืมไปเอามาสิลูก
เดี๋ยวไปเอา
อืม เก่งมากลูก